จริงเลยนะครับโอ้โห ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว ก็ เพลงนี้ก็ เคยไปร้องนะครับในคอนเสิร์ตของ Two Man Show นะฮะก็เหมือนคอนเสิร์ต Two Man Show อีกรอบนึงเลยนะ ก็คือทุกคนช่วยกันร้องนะครับในความประทับใจของตนเองนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากจริงครับขอบคุณมากครับ ก็เพลงต่อไปนะครับ เสียงหมด ได้ข่าวว่าป่วยไปหลายรอบนะ ก็เพลงต่อไปเนี่ยจะไม่บอกว่า อยากให้ทุกคนช่วยร้องนะครับเพราะว่าเป็นเพลงใหม่นะครับคิดว่าทุกคนคงจะยังไม่เคยฟังแน่ๆนะครับถ้าใครที่ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆเนี่ยเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเคยฟังนะครับ เป็นเพลงของน้องๆนะฮะ AF5 นะครับแต่ว่า เพลงนี้ก็เพราะนะครับเป็นเพลงที่เพราะนะครับเพราะว่าเธอจะลืมไหมเนี่ยเราห่างกันไปแล้วเนี่ยอยากจะรู้ว่าเมื่อห่างกันแล้วจะเป็นยังไงต้องมาฟังเพลงนี้นะครับ ความหมายปลายทาง อย่างน้อยคนที่ request ก็ต้องช่วยกันร้องนะฮะเพลงนี้นะ
จำเนื้อไม่ได้เลยเพลง โหลดมาแล้วยังไม่ได้ฟัง เพลงเดียวในวันนี้ที่ร้องไม่ได้ จริงเหรอ ร้องมาได้ทุกเพลง
ผ่านเวลา มา กี่นาน ให้โอกาสเวลาปวดใจ กี่ครั้งที่ไม่มีใคร บ่อยครั้งที่คิดถึงเธอ จากกันไป ไม่คิดกลับมา หมดเวลาเธอคงหมดใจ หมดแล้วในความห่วงใย ไม่เหลืออะไรจากนี้ คำว่ารักเก็บไว้ไม่เคยบอกไป ว่ารักเธอ ไม่มีใจ คือไว้ ให้ไกล จากเธอ เพียงแค่เท่านั้น ในวันนี้ที่ต้องไกลเธอ อยากให้รู้ว่าไม่มีใคร ได้ยินเสียงของฉันอยู่ไหม ได้ยินไหม ว่าคิดถึงเธอ คำว่ารักที่พูดออกไป อาจจะไกล เกินไป ไม่รู้ถึงเธอแต่เป็นคำที่พูดจากใจ อาจเป็นลมไม่มีความหมาย ปลายทาง อาจเป็นลม เบาๆผ่านเธอ ไม่มีแรงบันดาลจิตใจ ไม่รู้ว่าพูดอะไร ไม่รู้ว่าใครยังรอ อาจเป็นเสียงไม่มีความหมายอาจมีใคร ที่ไกล กว่านี้ อาจพบเจอวัน ที่ดี อาจเขาจะลืมความหลัง คำว่ารักเก็บไว้ ไม่เคยบอกไป ว่ารักเธอ ไม่มีใจ เพื่อไว้ ให้ไกล จากเธอ เพียงแค่เท่านั้นในวันนี้ที่ต้องไกลเธอ อยากให้รู้ว่าไม่มีใคร ได้ยินเสียงของฉันอยู่ไหม ได้ยินไหม ว่าคิดถึงเธอ คำว่ารักที่พูดออกไป อาจจะไกลเกินไป ไม่รู้ถึงเธอ อาจเป็นคำที่พูดจากใจ แต่เป็นลมไม่มีความหมาย ปลายทาง บอกกับเธอ ว่ารักเมื่อ ใจ ตามเป็นลมไม่มีความหมาย ปลายทาง
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ นั่งเงียบเชียวนะครับก็ เข้าใจแล้วว่า ทำไมวันนี้ทุกคนที่มาร้องเพลงจะบ่นว่าวันนี้ตัวเองไม่สบายไม่ค่อยมีเสียงนะครับเพราะว่าบรรยากาศอะไรอย่างมันเอื้อเหลือเกินนะครับเพราะว่านั่งข้างหลังเนี่ยเหมือนตัวเองไม่นั่งในขั้วโลกเหนือไงไม่รู้นะครับโอ้แอร์เย็นมากนะครับมีแบบว่าไอพ่นยากันยุงมาตลอดเวลานะครับนั่งไปก็ดมไปนะครับก็คอแห้งกันไปนะครับก็วันนี้ถ้าผิดพลาดอะไรก็ไม่ขออภัยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับเพลงสุดท้ายเพลงตัวเองผิดพลาดก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ เพลงอื่นไม่กลัวนะเพราะว่าเอาเพลงเข้ามาร้องเนี่ยร้องไม่ดีเดี๋ยวก็นะโดนข้อครหาได้นะครับก็ ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับต้องการคำนี้อะไรพี่นะฮะ ก็เพลงต่อไปเป็นเพลงท่านเองแล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยฟังเนี่ยพี่ๆ IDM คนใหม่หน้าใหม่ทั้งหลายนะครับก็ อยากให้ช่วยกันร้องด้วยนะครับเพลงนี้ก็ถือว่าวันนี้ได้ใคร ร้องตามไม่ได้ก็ขโมยไม่ปากได้นะวันนี้ก็เปิดโอกาสให้มั่วเต็มที่นะครับพี่